悩みに悩んで選んだ君へのプレゼント。喜んでもらえるはず。多分ね。
誕生日おめでとうございます。あなたに注いでいただいた幸せを私からも。
お前と共に極上の温泉を楽しめる。いつまでも笑顔で美しかった。誕生日だ。何が欲しい？言って何でも送ってやる。遠慮などするな。
誕生日おめでとう。今日は一日中フルコースで祝ってやるよ。
姫のエスコート役はこの私が務めます。って、やっぱちょっと変な感じ？
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Bloody Maymika กันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันห่างหายกันนานพอสมควรเนาะ ที่อัดวิดีโอเพราะว่าเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็วันนี้จะมาเล่น quest วันเกิดของเราโซเล็กๆน้อยๆเนาะ เพราะเนื่องจากว่าเกิดวันเดียวกับเราเนาะ อืม
さあ、行きましょう。
เดี๋ยวหลังเล่น quest เสร็จจะเล่น เอ้ย จะสุ่มกาชาเป็นการส่งท้ายแล้วกันเนาะ
僕の嫁食いの方がよっぽど強いよ。
私
せい。
了解。
捕らえた。
いいじゃねえか。
塩水洗うか。
俺の相棒になれよ。
なんか食い物入ってねえかな。さあ、先へ。
โอเค ไปที่กาชากันเลย
王子様たちを眠りから目覚めさせましょう。
ก็จะเป็นสุ่ม เอ่อ สุ่มสองครั้งอ่ะ เดี๋ยวดูซิว่าวันเกิดปีนี้จะเกลือหรือไม่ ต้องรอลุ้นกัน เดี๋ยวขอเขย่ากัน
花は儚い。けれど私は花のように一春を咲き誇りたいのです。
อืม ตีดาว ใครคะ ใครคะ โอ้เบล ตาม ตามนี้ค่ะ
腹減らねえかな。な、
เดี๋ยวเปลี่ยนพี่ฟอร์ดีกว่า
なんか食べに行こうぜ。
幸せそうな君の顔を見ると。
あちらで餅をついているようです。
ユーバー
เดี๋ยวเอาพี่ฟอร์ปีใหม่ก็ได้อ่ะ
お前は少し疲れた。ほう、そこに見える茶屋の
เอาละค่ะ ก็ช่อง Bloody Maymika ขอจบกันเพียงเท่านี้นะคะ ส่วนคลิปสุ่มกาชาอีเวนต์ซากุระห้าปีต้องรอ เพจออฟอชอเขาประกาศก่อนเนาะว่า กาชาจะมาวันไหน เดี๋ยวเราอาจจะอัดคลิปให้ตามๆสัญญาเนาะ ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย